สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องตกปลาของเรา BY FISHING ถือคันพักผ่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาทุกท่านถือคันมายังคลอง 13 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหมายใกล้บ้านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะผม เดี๋ยวเราไปดู เหยื่ออุปกรณ์แล้วก็สภาพหมายกันก่อนนะผมไปกันเลยครับ นี่ครับสภาพหมายของเราวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีคลื่นน้ำแล้วก็มีลมนะครับ ผักตบก็ยังลอยเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลอง 13 วันนี้นะผม ก็มีลอยมาห่างๆนะผม เนื่องจากว่ามีลมก็ จะพัดมาเรื่อยๆนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะผม นี่ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับสภาพหมายของเรา อยู่ติดถนนเช่นเคยครับ วันนี้ ก็จะมีเสียงรถวิ่งนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะผม สำหรับอุปกรณ์ของเราวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ระยะคันอยู่ที่ 3.6 นะครับ วันนี้ก็ยืดออกไปไม่ไกลนะครับ ก็จะตกแบบ ไม้ตายตะกั่ววิ่ง 2 ตะขอขนาดตะขอ 0.8 ของจีนูนะครับ สายเมน 10 ปอนด์ชิงหน้า 8 ปอนด์เหมือนเดิมครับผม นี่นะครับ ตะกั่วก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้นะผม นี่นะครับ ก็จะวิ่งอยู่กับสายอย่างนี้นะผม เป็นไม้ตาย เบานะผมไม่ตะกั่วไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนเหยื่อของเราวันนี้ก็ นี่แล้วผม ขนมปังลำมะขวิดนะครับ3อย่างรวมกันนะครับผมเหมือนเดิมครับผม ก็จะใช้ เหยื่อตัวนี้ตลอดนะผม แล้วก็มีอีกตัวก็จะผสมหัวอาหารปลากินพืชมานิดหน่อยนะครับ ฉินเจียวของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นขนมปังแผ่นนะผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเหยื่อแล้วก็อุปกรณ์ของเรา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกับอีก 22 นาทีครับผม ก็สายมากแล้วผมเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการอ่อยแล้วก็เทสอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มตกปลาเลยครับผมไปกันเลยครับ ครับเขาบอกว่าไม้แรกสำคัญนะผมเดี๋ยวเราไปดูไม้แรกกันเลยครับผมไปกันเลยครับ นี้ จัด 3.6 พอครับวันนี้ระยะ สั้นๆหน่อยนะครับผม สายขาวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหมายนี้มาทีไรมีแต่สายขาวนะครับคลอง 13ลงไปก็ตึกๆแล้วผม ปลากวนมาแล้วผม ไม่โดนครับหมายแรกยังไม่ทันได้ซูมทุ่นแล้วผม หลังจากอ่อยไปก็น่าจะเข้ามาออกันหมดแล้วนะผม ปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กนะครับ ไม่ต้องห่วงครับมาทีไรหมายนี้นะครับ ปลาตัวเล็กๆนะครับจะเข้ามาตอมเหยื่อเยอะมากครับผม เป็นไรครับแต่เราต้อง ขยันโยนหน่อยครับเผื่อตัวใหญ่เข้ามากินได้บ้างนะครับ ไปลุ้นต่อกันเลยนะผม <laughs> มาแล้วผมปลาหมาของเรา น่าจะเป็นปลาสังขวาสเล็กนะครับ <laughs> มาแล้วครับผม ตัวนี้น่าจะเยอะนะผม สังขวาสน้อยครับผม เราจะเก็บไว้ก่อนครับผมเป็นปลาหมานนะครับ <laughs> ส่วนเราเยอะมากครับน่าจะเป็นฝูงนะครับข้างล่าง เก็บไว้ก่อนนะผมนี่ เล็กก็ไม่เป็นไรครับผมพอได้วัดครับ ดีกว่าเงียบครับผม แล้วผมก็หวังว่าจะมี ไซส์ดีเข้ามากินบ้างนะครับ มาแล้วผมเป็นปลาอะไรไม่รู้นะผม โอ้ โอ้ นี่นะผม โอ้ถ้าอย่างนี้น่าจะมีเป็นฝูงครับตัวอย่างนี้ ปลาซิวควายหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะผมนี่ครับมองเห็นไหมครับ นี่ มาครับ <laughs> โอ้ นี่ครับผมปลาเนื้ออ่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม โอ้ งานเข้าแล้วครับนี่ไซส์ดีแล้วผมไม่รู้ว่าปลาเป็นปลาอะไรนะผมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะผม กลิ่นก็ คาวอยู่นะผม ดมดูครับ <laughs> เอ๊ยยังไงครับวันนี้ ไปลุ้นกันต่อเลยครับผมไม่รู้ว่ามันไปหรือยังนะผมฝูงปลาเมื่อกี้ครับผม <laughs> นี่ครับผมโอ้โห มา ตัวเล็กๆก็จะเก็บหมดครับวันนี้ ปลากวนนะผมเดี๋ยวเก็บไว้เป็นตัวประกันก่อนครับ เอา ไม่เงียบแน่นอนครับวันนี้ <laughs> ปลาเล็กเข้าครับผม เห็นเงียบๆมาได้ผมนี่ เอาละครับ เมื่อกี้ปลากวนรอบนี้ ที่ของปลากวนนะผม <laughs> ปลาดูดครับผมเอาละ ขึ้นชื่อเหมือนกันครับผมคลอง13กับปลาดูดครับผม โอ้โห ใสดีซะด้วยครับผมอู้ตัวนี้เกือบโลมั้งครับนี่ ดูไซส์ครับผม ไซส์เทพแล้วผมแม่ กินแล้วนอนนะผม เห็น ทุ่นเงียบๆครับ ก็จะยกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อนะผมเมื่อกี้ วัดขึ้นมา แหมเหมือนโดนตอเลยครับหนักอึ้งเลยครับเมื่อกี้ ตรงไหนอีก เดี๋ยวตรงที่อีก นี่ครับผมดูไซส์ครับ โอ้ <laughs> ใหญ่มากครับผม คุยกันหลังไมค์แป๊บหนึ่งครับผม ครับผมไปต่อเลยผม หมานๆนะเมื่อกี้ ใสดีครับ <laughs> ดีกว่าเงียบครับผมอย่างน้อยก็ได้งัดแล้วผมหนึ่งแต้มครับผม นับหนึ่งแล้วครับผมสำหรับปลาดูดนะครับ <laughs> อุ้ย มาแล้วผม น่าจะเป็นปลาขยงครับผมขยงไซส์ดีนะผมไซส์นี้นี่ ใหญ่เลยครับผม โอ้ จากที่จัดการปลาดูดขึ้นมาได้ครับผมนี่ ไซส์ดีครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ยังคงเป็นปลา แบบนี้อีกแล้วผม ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรนะผม แต่ไซส์ดีอยู่ครับผม ยังไม่เจอปลาตะเพียนเลยนะผมมัน ปลาอะไรไม่รู้นะครับผมเก็บไว้ก่อนนะผม คอยไปดูตอน เก็บของกลับบ้านนะผม นี่ <laughs> อุ้ย ตอนนี้น่าจะเป็นปลาสร้อยครับผม โอ้ย เดี๋ยวนะครับ นี่ตัวสวยนะผม <laughs> นี่ปลาแปลกๆครับวันนี้ มาแบบ อาจจะไม่มีอาการทุ่นนะผม ทุ่นยังไม่ได้ทันได้ตั้งเลยครับผมมันเอาแล้วนะผม เดี๋ยวลุ้นกันอีกครับไม้นี้ อ้าวลากไปแล้วลากไปแล้วนี่ไง <laughs> ว่าแล้วผมโอ้โห นี่ครับผม นี่ตัวมันจะลักษณะอย่างนี้ครับผม โอ้ ดิ้นเก่งซะด้วยครับเข้าแหไปแล้ว เกล็ดเงาเงานะผมนี่ครับผม นี่ผมก็ไม่รู้นะผมว่าเป็นปลาอะไรนะครับ น่าจะเป็นปลาซิวควายหรือเปล่านะผม ไม่แน่ใจนะผมนี่ หางดำๆอย่างนี้นะครับ เคยเห็นมีคนตกอยู่นะผม น่าจะเป็นปลาซิวควายนะครับไม่แน่ใจนะวันนี้ไม่แน่ใจใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงกับอีก 51 นาทีครับผม ดูครับผักตบ เริ่มลอยกลับมาครับผม นี่ครับผม ลอยมากวนเราเรียบร้อยครับผม นี่กลุ่มเมื่อกี้ผ่านไปเมื่อกี้ผม ก็เมื่อเช้าก็ลอยจากฝั่งนี้แล้วก็มาทางนี้นะผม แต่ตอนนี้ ลอยกลับนะผมมาทางนี้ ก็จะไปกลับทั้งวันนะผมดูแล้วนะผมตามทิศทางลมนะครับเดี๋ยวเรามาดู ผลงานปลารวมกันก่อนนะผมก่อนเก็บของกลับบ้านนะครับเหยื่อก็ เล่นซะหมดเลยครับผมเป็น ครั้งแรกนะผมที่ล่อซะเหยื่อหมดแต่ไม่ค่อยได้ปลานะผม เกี่ยวเหยื่อกันมันเลยครับวันนี้ กีบกันมันเลยทอยกันมันเลยครับวันนี้ มาดูผลงาน ของ13ของเราวันนี้ครับผมนี่ ดูแล้วผม นี่ปลาที่บอกครับผม พอได้สนุกพอได้วัดครับวันนี้ วัดเป็นร้อยครับผมไม่โดนครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรแน่นะผมนี่ครับผมที่ได้มานะผม เอาให้ดูครับผมชัดๆ นี่นะครับ มีปลาขยงไซส์ดีมาตัวหนึ่งครับผม ได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวพอดีครับผม ตะเพียนหางแดงน้อยผม ก็วันนี้ผมก็จะปล่อยนะครับผม ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินนะครับเดี๋ยวผม หยิบออกมาให้ดูดีกว่านะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นปลาอะไรนะผม นี่ครับผม อู้ใสดีแล้วผม นี่นะครับ หลังออกเขียวๆนะผม ไม่รู้นะว่าเป็นปลาอะไรนะผมถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะผม นี่ครับผม ก็จะปล่อยนะผม ครับก็จะประมาณนี้ครับผลงานปลารวมของเรา การตกปลาของเราวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะครับ สำหรับไม้คลอง13ของเราวันนี้ก็ถือว่า พอได้สนุกครับพอได้วัดพอได้งัดครับวันนี้ ปลาก็ค่อนข้างที่จะไซส์เล็กนะผมดีกว่าเงียบครับ แล้วก็มี ปลาแปลกอีก ชนิดหนึ่งที่ผมไม่รู้จักนะผมถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์ มาบอกกันได้ครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรเหมือนกันนะผม แล้วก็ได้ทำการปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้หรือว่าชอบช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กันไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะไปหมายไหนที่ไหนอะไรยังไงนะผม สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยครับผม ก็ มีแต่ตัวเล็กนะผม ถ้าไซส์ ได้สัก20ตัวนี่ จะเอาไปทำกับข้าวอยู่ครับผม ปล่อยครับ